นี่คือบทสคริปต์วิดีโอ YouTube สำหรับ Chevrolet ปี 2025 แปลเป็นภาษาไทย ความยาวไม่เกิน 900 คำ Chevrolet ปี 2025 คือการผสานอย่างทรงพลังระหว่างตำนานและนวัตกรรม พลิกโฉมสิ่งที่เราคาดหวังจากรถยนต์ยุคใหม่ ออกแบบด้วยความประณีตวิศวกรรมด้วยจุดมุ่งหมายและสร้างขึ้นเพื่อให้โดดเด่นรุ่นนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือการแสดงออกถึงความมั่นใจและความสามารถ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่ง ไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆ ที่สะท้อนถึงสมรรถนะความสะดวกสบายและความมีตัวตนอย่างแท้จริง เพียงแรกเห็นการออกแบบภายนอกก็ชวนให้หลงใหลอย่างแท้จริง เส้นสายที่ลื่นไหลตัวถังที่ถูกขึ้นรูปอย่างเฉียบคม และกระจังหน้าทรงดุดันผสานกันอย่างลงตัวเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวก่อนที่เครื่องยนต์จะเริ่มทำงาน ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวล้ำอนาคตให้แสงสว่างอย่างแม่นยำแม้ในยามค่ำคืนและในสีเหลืองสดใส Chevrolet คันนี้ดึงดูดทุกสายตาไม่ว่าจะวิ่งบนถนนหรือจอดอยู่ในโชว์รูมหรูหรา ทุกมุมมองสะท้อนถึงความประณีตต่อขององค์การออกแบบที่เน้นทั้งหลักอากาศพลศาสตร์และความโดดเด่นทางสายตา ด้านท้ายของรถยังคงรักษาความแข็งแกร่งด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ทอดยาวทั่วแนวกว้าง เพิ่มเอกลักษณ์จากมุมมองด้านหลัง ท่อไอเสียคู่ฝังอยู่ในกันชนหลังอย่างลงตัว พร้อมสปอยเลอร์ท้ายที่เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตและช่วยเพิ่มเสถียรภาพเมื่อขับขี่ด้วยความเร็ว Chevrolet ไม่ได้แค่ปรับดีไซน์แต่ยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้น ในด้านสมรรถนะ Chevrolet ปี 2025 มาพร้อมตัวเลือกที่หลากหลายสำหรับผู้ขับขี่ทุกสไตล์ ตั้งแต่เครื่องยนต์เทอร์โบที่ประหยัดน้ำมัน ไปจนถึงเครื่อง V6 ที่ทรงพลังคุณสามารถเลือกได้ตามความต้องการ ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วแต่ยังให้การควบคุมที่แม่นยำการบังคับเลี้ยวที่ตอบสนองและการขับขี่ที่นุ่มนวลในทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนและระบบควบคุมแรงยึดเกาะได้รับการปรับแต่งเพื่อให้มั่นใจในทุกโค้ง ไม่ว่าจะในเมืองหรือออกทริปไกล ก็พร้อมให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ยอดเยี่ยม เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ชาญฉลาดและหรูหรา วัสดุที่ใช้ล้วนคัดสรรมาอย่างดี ตั้งแต่แผงสัมผัสนุ่มมือจับอลูมิเนียมไปจนถึงเบาะหนังแท้ที่มีตะเข็บสีตัด สร้างบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัย เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อความสบาย พร้อมพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ห้องโดยสารเงียบสงบช่วยให้การเดินทางผ่อนคลายยิ่งขึ้น เทคโนโลยีถือเป็นหัวใจของ Chevrolet ปี 2025 แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบรวมหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่และหน้าจอกลางไว้ด้วยกัน ระบบสัมผัสทำงานได้รวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและแสดงข้อมูลยานพาหนะแบบเรียลไทม์ หน้าจอนี้สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับ ทำให้การใช้งานง่ายและปลอดภัย ความสะดวกสบายยังครอบคลุมถึงผู้โดยสารด้านหลัง มีพอร์ตชาร์จ USB-C ระบบควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนและเบาะอุ่นให้เลือกใช้พื้นที่เก็บสัมภาระก็จัดมาให้อย่างเหลือเฟือ เหมาะสำหรับทั้งงานประจำวันและการเดินทางในวันหยุด พนักพิงหลังพับได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกของโดยไม่ลดทอนความหรูหราภายใน ด้านความปลอดภัย Chevrolet ปี 2025 พัฒนาไปอีกขั้นมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบครบชุด เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้มั่นใจในทุกสถานการณ์การขับขี่ สำหรับสายเพลงระบบเสียงระดับพรีเมียมมาจากมอบประสบการณ์ที่เต็มอิ่ม ชัดเจนและสมจริงเสมือนคุณอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัว พร้อม Wi-Fi ในตัวระบบสตาร์ทจากระยะไกล และระบบปรับอากาศอัตโนมัติก่อนเข้ารถ ทุกอย่างพร้อมต้อนรับคุณตั้งแต่ยังไม่เปิดประตู Chevrolet ยังเปิดโอกาสให้คุณปรับแต่งได้ตามสไตล์ที่ต้องการ ด้วยตัวเรือกรุ่นตกแต่งอุปกรณ์เสริมและธีมห้องโดยสารที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นล้ออัลลอยลายพิเศษ ชุดแต่งสีดำหรือวัสดุตกแต่งภายในแบบพรีเมียม คุณสามารถสร้างรถที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองได้อย่างแท้จริง ด้านการประหยัดน้ำมัน Chevrolet มีตัวเรือกรุ่นไฮบริดที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ช่วยลดการปล่อยมลพิษโดยไม่ลดสมรรถนะ สำหรับผู้ที่ชอบความเร้าใจรุ่นสมรรถนะสูงก็มาพร้อมแรงบิดมหาศาล อัตราเร่งทันใจและการควบคุมที่แม่นยำ สิ่งที่ทำให้ Chevrolet ปี 2025 แตกต่างไม่ใช่แค่เทคโนโลยีหรือความแรงหรือความหรูหราแต่คือการรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เป็นรถที่ให้เกียรติตำนานของตัวเอง แต่ไม่ยึดติดกับอดีตมุ่งสู่อนาคต และสร้างมาเพื่อผู้ที่กล้าจะนำไม่ใช่ตาม รุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถคันใหม่แต่คือวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของ Chevrolet สร้างด้วยสติปัญญาออกแบบเพื่อสร้างความประทับใจและขับเคลื่อนด้วยความเป็นเลิศ Chevrolet ปี 2025 พร้อมสำหรับอนาคตแล้วแล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง ให้อนาคตเริ่มต้นด้วย Chevrolet